เอาละฮะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเดิมคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็แจก add-on นะครับผมโอเคคลิปนี้ผมก็จะแจกแบบว่าเป็นลิงก์แบบว่าดีๆแล้วนะครับผมนะเพราะว่าไอคลิปที่แล้วมันเหมือนกับว่าลิงก์นั้นนะคือมันโหลดได้ทุกคนแต่ว่ามันโหลดยากไปหน่อยนะครับคือตัวผมเองก็โหลดยากนะครับผมฉะนั้นผมจะให้เป็นลิงก์แบบว่าลิงก์แบบโหลดง่ายๆลิงก์ไดรฟ์อะไรต่างๆนะครับผมโอเคครับเราเริ่มมาก็ทำการเปิด Experiment เลยนะครับจึ๊บๆนะครับผมนะ โอเคตรงนี้ต้องเปิดทุกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็น add-on นี่นะผม ทางด้านของโปเกมอนนี่ครับ by Doctor Game อะไรไม่รู้นะฮะโอเคเราเข้ามาครับเราก็รออะไรกันแล้วเข้าเกมดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนเรามาถึงเกมแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เราเลือกโปเกมอนนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับเราก็เลือกแล้วตัวไหนครับอยากได้ตัวไหนครับผมมาเลือกตัวไฟครับเอ้ยตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้ครับบาโซโซลัสอะไรนี่นะฮะ <laughs> เรียกมั่วชิปเป้งเลยนะครับผมโอเคเราเข้าเกมแล้วนะครับเราก็ทำการเรียกออกมาครับ ให้ทำการอันนี้กดค้างคือเลือก select นะครับผมก็จะมีอยู่6ช่องนะครับผม ช่องที่7นี่จะเป็นการสู้นะครับผมแบบว่ากดค้างแล้วก็ให้เพื่อนยอมรับอะไรพวกนี้นะฮะโอเคแล้วกดช่อง1ใช่ไหมแล้วกดย่อนะครับแล้วก็เรียกมาครับ มาแล้วผมเวล5นะครับผมบาบาซอนะครับผมบาบาซอนะฮะ โอเคถ้าเราอยากสู้นะครับเราจะหาเจ้าโปเกมอนก่อนนะครับ โปเกมอนบีบมะนาวข้างงูโอเคผมจะสู้กับไอ้นี่ครับเราเหมือนมันจะบั๊กอะทุกคนสู้ไม่ได้อะอ๋อกดค้าง
อะไรนะ
กดค้างครับเป็นการสู้กันนะครับ นี่เราเรียกไฟครับ skill 4ไปดิ skill 4ครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห damage มันจะมี damage ซ้ายมือเห็นป่ะทุกคน ตอนนี้เลือดผมเนี่ย19 19เนาะ เมื่อกี้มันเป็นเหมือน5อะไรไม่รู้นะ โอเคผมใช้ skill 1แล้วกันเนาะ Tackle นะครับอ๋อเหมือน skill 4เลยยังไม่มีครับ โอเค กดไฟครับ skill 2 Glow ไปครับ ตอนนี้เลือดผมเหลือ16นะครับผมโอ้โหเลือดมันตั้งไอ้นี่อะเยอะอะ โอเคนะครับ ก็ผมว่าส่วนตัวแล้วผมว่าไอ้เจ้า แล้วกดหนีได้นะครับไม่ส่งไม่สู้ไปแล้วส่วนตัวผมว่า add-on เนี้ยมันยังไม่ดีเท่าอันที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้นะครับเห็นปะอันนี้เป็นแบบว่าระบบ command ซ้ายมือแบบขึ้นอย่างนี้อยู่เลยนะครับ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู อย่างอื่นกันบ้างนะครับก็จะมีพวกตู้ trade อะไรพวกนี้ด้วยทุกคนนะ โอเคผมขอปรับเป็นครีเอทีฟแป๊บหนึ่งนะฮะจึ๊บจึ๊บครับผมโอเค เราหาเฮ้ยที่ตัวผีครับทุกคนเราเจอตัวผีโอเวอร์24ครับอ่ะสมมติผมอยากจับมันนะผมเอาโปเกบอลมาจับมันก่อนนะฮะ โปเกบอลครับผมอ่ะ ผมอยากจับมันครับเนี่ยก็จะบอลหน้าคล้ายกับ add-on นั้นเลยนะทุกคนนะก่อนหน้าเนี่ยโอเคผมใช้บอลนำจับครับ จึง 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 โอเคบอลนำจับได้ปะ มาลุ้นกันดีกว่าครับผมว่าน่าจะได้ครับเอ้ย ได้แล้วนี่ได้แล้วทุกคนครับโอเคตอนนี้ผมได้เจ้า ตัวนามาลานะครับตัวผีนะครับผมนะ แป๊บนึงนะผมกดค้างก่อนจึ๊บจึ๊บนี่ครับเราเรียกมาเลยครับกดค้างย่อครับ นี่ครับเราได้ตัวผีมาแล้วเป็นไง เรามาลองพวกโปเกมอนเทพกันดีกว่านะครับผมนะ โปเกมอนเทพของเรานะครับหาพื้นที่โล่งๆก่อนนะครับโอเค ผมว่าแถวนี้เหมาะแล้วนี่ครับแถวนี้เลยครับผม คืออันเนี้ยผมว่าแนะนำว่าแบบว่าโมเดลมันจะสวยกว่าเจ้า add-on ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าโมเดลแบบว่าสมจริงอ่ะทุกคนนะ โอเค ผมเอาออกก่อนนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค เลือกเจ้าโปเกมอนมาครับผมเนี่ยก็จะมีชุดอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมีแร่สำหรับทำพวกบอลโปเกมอนอะไรพวกนี้นะผมนี่มันไม่ใช่ตัวเทพทุกคนนะผมว่าตัวนี้ไอตัวพวกนี้คือบั๊กเล่นไม่ได้ทุกคนนะ ตัวไฟมิวทูครับ อะไรต่างๆนี่ครับ ไอตัวที่แบบว่าล่องหนอย่างเงี้ยคือมันก็เล่นได้ทุกคนนะลองเสกออกมาก่อนนะครับ เนี่ยมันเป็นเหมือนบั๊กนะทุกคนนะ บางตัวก็ได้บางตัวก็ไม่ได้ครับโอเค วางตัวนี้ครับนี่ครับโอ้โห ไดเอก้าอะไรเนี่ยนะครับผม โอเคผมว่าน่าจะจับยากนะดูนี่ครับอาเซอุสครับ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ลืมแล้วนะครับไอ้สามเทพเนี้ยมันอยู่ด้วยกันนะฮะ โอเคนี่ครับโอ้ไอ้นี่มัน มังกรแมงมุมสัตว์ประหลาดบินได้นะครับ โอ้อันนี้น่าจะเป็นร่างอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นบั๊กของเกมเขานะฮะเห็นปะ บั๊กอะไรไม่รู้เนี่ย บั๊กจัดอะทุกคน โอเคผมเหมือนจะเสกมาหมดแล้วใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ อ่ะสุดท้ายมาดิคืออะไรวะทุกคน อ่ะสุดท้ายมาดิคืออะไรวะ มิวทูทุกคนเป็นมิวโอ้ยน่ารักจุง โอเคอันนี้ก็มิวครับ เยอะมากเลยแต่รู้สึกจะยังไม่มีมิวทูนะ ไม่มีมิวทูครับทุกคนนะครับ เออเนาะไม่มีมิวทูอ่ะทุกคน แต่มันเสียงน่ารักมากเลยนะเจ้ามิวทูเนี่ย โอ้ยเสียงดูเสียงอ้อนมากเสียงอ้อนมากเลยนะฮะ จึ๊บนี่ครับชาริสานะผมชาริสาครับเราขี่มันได้ปะ เหมือนจะขี่ไม่ได้ว่ะทุกคนขี่ไม่ได้ครับทุกคน ขี่ไม่ได้ครับโอเค ก็บอกเลยว่า add-on นั้นน่าจะดีกว่านะครับอันนี้มันเป็น หุ่นแบบว่าหุ่นค้างเลยปะไม่มีแอนิเมชันเคลื่อนไหวเลยทุกคนนะ แต่หุ่นมันก็เหมือนจริงแหละแต่มันก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าอันเก่าแล้วสำหรับผมนะแล้วแต่คนเนี่ยนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ เพราะว่าผมชอบแบบเก่ามากกว่าเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็น ตู้นะครับตู้ฝากนะครับผมอยากฝากโปเกมอนไหนก็กดค้างเลยได้นะฮะ โอเค เหมือนจะบั๊กอยู่นะฮะ เหมือนตู้มันจะบั๊กนะฮะ กดอะไรครับ กดอะไรอ่ะผมต่อยมันไม่ได้อ่ะ โอเคครับทุกคนอันนี้คือมันเหมือนจะงงๆอยู่นะ ผมงงๆอยู่นะ โอเคผมวางไปใหม่นะ แล้วผมก็ทำการ ติ๊กนะครับผม เรากดติ๊กจึ๊บ อ๋อให้เรากดค้างนะครับผม ต้องเอาโปเกบอลเนี่ยไปกดค้างนะครับ เราอยากฝากตัวไหนเราก็เลือกเอาเนาะ อ่ะ ผมใช้มือเปล่ากดนะครับ อ่ะกดค้างปุ๊บนะครับ แป๊บนึงนะ เหมือนเราต้องกดแถวเนี้ยทุกคน กดค้าง อ๋อ ต้องกดย่อแล้วกดค้างนะครับ เราก็เลือกเอาสล็อตหนึ่งผมก็ฝากใช่ไหม อันนี้คือฝากแล้วใช่ปะ โอเคครับ น่าจะฝากแล้วนะครับ โอ้โห ระบบใช้โคตรยากทุกคนงงเลยนะครับ โอเค add-on นี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ผมว่าเล่นอันเก่าดีกว่า <laughs> คืออันนี้มันเล่นยากทุกคนนะ โอ้งงจริงทุกคนงงจริงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปผมเลยนะครับผม โอเค ผมพาดูโปเกมอนอื่นๆอีก คร่าวๆนะครับผมนะ โอเค ตัวนู้นตัวนี้มานะครับ เห็นปะโปเกมอนจะน้อยกว่าอันนั้นนะครับผม คือน้อยกว่าแน่นอนนะครับ นี่ครับ เนี่ยดู แต่ใครชอบโมเดลแบบนี้ลองโหลดไปดูก็ได้นะครับ โอ้แต่อันนี้มันตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยว่ะ น่าจะเป็นร่างสุดยอดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ โปเกมอนไม่ได้เยอะมากนะครับ คลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ การคลิปต่อๆไปของผมด้วยครับ เหมือนตัวเทรนเนอร์ตัวอื่นจะไม่มีแล้วนะครับ เออเนาะ ก็ไม่มีแล้ว โอเคครับ คลิปนี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เย่ยูฮู